อาจารย์โอเล่ยานสัมผัส ทำนายดวง จะเกิดภัยธรณีพิบัติครั้งใหญ่ ในอีก7 เดือนข้างหน้า อาจารย์โอเล่ยานสัมผัส ทำนายดวงสุดน่ากลัว อีก7 เดือนข้างหน้า จะเกิดภัยธรณีพิบัติครั้งใหญ่ ฆ่าชีวิตมนุษย์เรือนแสน เทียบเท่าสึนามิญี่ปุ่น เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า หลายคนต้องเคยได้ยินชื่อของอาจารย์โอเล่ยานสัมผัส นักพยากรณ์ดวงชะตาชื่อดัง และหนึ่งในพิธีกร แห่งรายการ The Ghost Secret ไขความลับโลกวิญญาณ ซึ่งมี2พิธีกรหลัก ได้แก่ทอฟฟี่จากวงดนตรี3บาท50และคุณส้มเช้งชาชาชา ที่ผันตัวมาร่วมรายการแห่งความลี้ลับ ซึ่งล่าสุดในรายการ The Ghost Secret ไขความลับโลกวิญญาณ อาจารย์โอเล่ได้ออกมาทำนายว่า ในอีก7 เดือนข้างหน้า ประมาณเดือนมีนาคมหรือเมษายน 2566 นั้น ทำนายว่า จะเกิดภัยธรณีพิบัติครั้งใหญ่ ฆ่าชีวิตมนุษย์เรือนแสน เทียบเท่าสึนามิญี่ปุ่น สึนามิภูเก็ต ซึ่งอาจารย์โอเล่ก็ยังบอกอีกว่า นับต่อจากนี้ต้องระวังให้ดี นอกจากนี้ ยังจะมีคนที่มีชื่อเสียงระดับโลก เสียชีวิตอีก3คน นอกจากอาจารย์โอเล่จะเตือนเรื่องนี้แล้วอาจารย์โอเล่ยังเตือนคนไหว้ท้าวเวสสุวรรณ ห้ามบูชาสิ่งนี้ พร้อมเปิดตำรับโบราณ การไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น ถือว่าไหว้ดีมีเฮ แต่ถ้าไหว้ผิดขึ้นมาก็เฮไม่ออกเหมือนกัน อย่างการไหว้ท้าวเวสสุวรรณก็เช่นกัน อาจารย์โอเล่ยานสัมผัส และรายการ The Ghost Secret ไขความลับโลกวิญญาณ ได้ออกมาเตือนสิ่งที่ห้ามบูชาองค์ท่าน พร้อมเปิดเครื่องไหว้โบราณสุดยอด ท้าวเวสสุวรรณ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยในยุคนี้ เพราะจะเห็นได้จากว่า เรื่องราวปาฏิหาริย์ความเชื่อเกี่ยวกับองค์ท่าน และพรนานาประการ ที่หลายๆคนได้ขอไว้นั้น เป็นที่กล่าวขานในความสมปรารถนา ทีมงานอาจารย์โอเล่ยานสัมผัส และรายการ The Ghost Secret ไขความลับโลกวิญญาณ เป็นหนึ่งในรายการเกี่ยวกับเรื่องความลึกลับความเชื่อ ที่พูดถึงตำนานความศักดิ์สิทธิ์ ของท้าวเวสสุวรรณ พร้อมทั้งเปิดข้อมูลอีกหลายอย่าง ของความเชื่อเรื่องสายอรุพงษ์วงยักษ์ ล่าสุดรายการ The Ghost Secret ไขความลับโลกวิญญาณ อาจารย์โอเล่ ได้เปิดข้อมูลเกี่ยวเนื่องกับเครื่องบูชาท้าวเวสสุวรรณตั้งแต่โบราณ ก่อนที่จะมีดอกกุหลาบน้ำแดงผ้าแดง อย่างที่คนสมัยนี้นำมาบูชากันว่า มีอะไรบ้าง ตามแบบฉบับคนโบราณ หากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ อาจารย์โอเล่และทีมงานนั้น ได้เคยไปถ่ายทำรายการที่วัดจุฬามณี จังหวัดสมุทรสงคราม และบอกเล่าเกี่ยวกับตำนานท้าวเวสสุวรรณและเหล่าอรุพงษ์วงยักษ์ และนำไปสู่การแห่มาทำบุญที่วัดอย่างล้นหลามขึ้นไปอีก แถมยังมีการทำพิธีจัดสร้างพญาปุริศาสตร์เทวะคู่บารมีของท้าวเวสสุวรรณ กินผีบันดาลทรัพย์ ตามความเชื่ออีกด้วย อาจารย์โอเล่ยานสัมผัสได้เปิดข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องบูชาท้าวเวสสุวรรณในยุคกรุงศรีอยุธยา เป็นราชธานี ให้ทอฟฟี่และส้มเช้ง รวมถึงแฟนๆรายการ The God Secret สมัยก่อนพูดตรงๆ สมัยก่อนผ้าแดงเป็นของมีค่า ประทัดมีน้อย สมัยก่อนนิยมบูชาท้าวเวสสุวรรณ ฉะนั้น เรื่องเครื่องบูชาประกอบไปด้วย 1. ดอกไม้5สี ตัวแทนศีลทั้ง5 2. หมากพลู 3. มะพร้าว กล้วย วงเล็บ มะพร้าวมีหาง มะพร้าวทอง มะพร้าวแดง มะพร้าวไฟ กล้วยนาค กล้วยแดง สุดยอดเครื่องบูชา 4. ดอกบัวแดง 5. ยามวน บุหรี่สูบ ทางนี้เครื่องบูชาที่อาจารย์โอเล่ย้ำ และห้ามนำมาถวายท้าวเวสสุวรรณ คือสุรา น้ำจันทร์ เพราะว่าอสุรา หรือที่เรียกว่าอสูรไม่ดื่มเหล้านั่นเอง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ